เหลืออีกตัวหนึ่ง กูเนียนในห้องนะ
อุ้ย เจ็บ
เจ็บ ไอ้เหี้ยนอกบ้านอีก สนับสนุนหมดเลย4ตัวไอ้เหี้ย อีกสองระวังอีกสอง
จิ๊กซอว์ไกลนะมาร์คสี่
ของผมไม่มีคน เหยียบ
ไม่มีห่าอะไรบนหลังมึงอะ
มันหักไปรอดักมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ฉีกลงบ้านมึงอะ
มาดีสัตว์มึงอยู่ไหน
กูบอกจิ๊กซอว์ไกลมันทำอะไรอยู่วะน่ะจอร์จ
มันสอยใครวะ
มันยิงใครอ่ะ
ไม่รู้ใครอยู่บนหัวกูวะ
ข้าวปียังไว้
โอดินไงสัตว์
ฮาวเปง
สอยนกไอ้สัตว์
เอาปืนพกยิงสวนไป
ตายก่อนเชื่อกูไหม
ไปไหนไปหวัน
ไปหมอบ
ไปตาย
ไปเผาไปแจก
ไปตายแล้วก็จะไปกินน้อยนา
ออกไปเลยก็ได้อย่างนั้นน่ะ
อยากกินบักเขียบ
ทำไมวะต้องกินผลไม้เหรอ
ผม พ่อแม่ซื้อมา
วันนั้นก็ไปกิน วันนั้นก็ไปกินฝรั่ง เนี่ยอร่อยป่ะฝรั่งอ่ะ
โอ้ยผมไม่ใหญ่อะเด
กูหมายถึงอะไรวะกูหมายถึงอะไร
อะไรของมึงวะ
อะไรจอร์จเย็ดแม่
กูหมายถึงมึงกินฝรั่งอร่อยไหมมึงหมายถึงอะไรใหญ่ไม่ใหญ่คืออะไร
เล่นจนแบบว่าติดงอมแงมแล้วว่า งั้นเอามาพูดแล้วอะ
นี่คือเข้ามาในจิตใต้สำนึกอะไรใช่ไหมเนี่ย
เข้าไปสมองอะตอนนี้ มันกัดเข้าไปแล้วตอนนี้
จบแล้ว
เข้าใจกัน
<laughs> เวลาจอร์จพูดเราก็ไม่พูด <laughs> เวลาไม่พูดเราก็เสือกพูดกันเลย
โอเค โอเค
มันกัดเข้าไปแล้วตอนนี้
ได้อยู่
จับออกมาจากสมอง
กินละ
ทำควยโดเป็นยังไงสรุป
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว
เอามือปั่นปั่นก็แข็งแล้ว
บอก
ทำควยโดเป็นไง
จอร์จ มึงต้องพูดว่า
เอา เอามือปั่นปั่นก็แข็งแล้ว
จอร์จมึงต้องพูดว่าเสร็จโดยไม่ใช้มือ
เออ
ใช้พลังจิตเอาใช่
พูด เออเฉย ผมพูดคงไม่เอออะพี่กูคงหาคำถามมาถามผมอีก
เสร็จโดยไม่ใช้มือมีใครทำได้
พูดไม่ได้ เดี๋ยวเท่เสร็จเดี๋ยวไปใช้มือพี่ใช้อะไรอ่ะ
อ๋อ
ไอ้จอร์จแค่สีข้างแคมก็แตกกันว่าไงเดีย
พี่นี่คำพูดดูคำพูดดิ เนี่ยผมก็ชอบพี่เลยวะ
จู่ธรรมะไอ้เหี้ย
จะเล่นไม่ไหวเลย
เฮ้ยมันมาทางกูแล้ว พวกมึงฟาร์มเสร็จยังเนี่ยฟูยังเนี่ย
เสร็จแล้วกูรอมันดักอยู่
กูรอมันดักก็พี่จะให้มันดักพี่เหรอ เย็ด <laughs> สูตรใหม่สูตรใหม่ ไม่ดักมัน เอ้ย ตาละปุย
ไม่เห็นเจอวะเจ
ไม่รู้ฟาร์มไล่ข้างซ้ายหรือข้างขวา แต่เราหารถเตรียมไว้ก่อนเลย
ไปหาตรงไหนวะเนี่ย
ตรงผมมาวิ่งมาได้
มึงเลยอยู่กับฟาร์มไกลคนเดี ยวเจ
ทำไมไอ้จอร์จวิ่งไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มึงก็อยู่คนเดียว
อะไรจอร์จอยู่กับใครอ่ะ
คนเดียว
เหมือนกัน
อ้าว กูบอกมีแต่กูที่อยู่คนเดียว
เวลาน็อกช่วยไม่ได้นะอยู่ไกลไปอ่ะ
หน้าถนน
ถนนใช่ไหม
ดูให้อยู่ให้เจอ
ไม่ก็ฝั่งเนี้ยมันรอเปิดน็อกอะค่อยเดินมั้ง
นี่ไงอยู่คนเดียว
อ้าว ไปเอาจอร์จแล้วมั้งเนี่ย
หน้าผมหนึ่งตัว
มันคงมันเห็นมึงลงตัวเดียวมันคงเรียกเพื่อนไปแล้ว
จอร์จเดินไปบ้านนี้ดิ
เบอร์เร็วเข้าหัวพ่องตายสัตว์
ก็บอกอยู่ให้มาลงนี่ก็ยังจะไปลงคนเดียว
ก็
กูอยู่โซนนั้นมันลงทั้งตี้มันมึงคนเดียวมันก็เอามึงอยู่แล้ว
ตายผมตายปล่อยผม
กลุ่มพี่มันดีแล้ว
กูว่าตาย ทีละตัวเดี๋ยว
ก็บอกให้มาลงด้วยกันฉีกเฉย
ไอ้เหี้ยเรามึงคานไปมุมที่แบบว่าล่อมันไม่ได้อะ
ยิงเบอร์เร็วเข้าหัวกูอีก
โอ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตกไปดิ
เบอร์ริว damage ขึ้นปะจอร์จ
damage ขึ้นยังไงวะ
คิดว่ามี damage กับเขาปะ เมื่อกี้
อุ้ย
20
เฮ้ยมึงรีบ move มาเลยโอดิน รีบ move มาเล่นตึกนี้
เจมส์
ผมอยู่เนี่ยพี่ไปดึงเลย
ทำอะไรของพี่อ่ะ
ไม่มันต้องเดินมาชาร์จดิ
คูณ 6แน่เลยสัตว์
ผมรู้แล้วก็ผมอยู่เนี่ย
คูณอะไรไม่รู้อ่ะมึงน็อกทำไมก็ไม่รู้นะ
หัว
โดนยิงนัดหนึ่งก็พอแล้วไอ้เหี้ย
แฮกเปล่า
โดนยิงนัดหนึ่งมันกูก็ถอยแล้วนะเว้ย
กูสู้กับวัดสุดอะ
วัดสุดก็ให้กูวิ่งมาชุบนี่ไง
ก็เป็นอย่างนี้
กูว่าจะวิ่งไปดัก
ไอ้กูอยู่ไกลไงกูอยู่ไกลไงวัดได้ไม่ได้อยู่ใกล้
มันวิ่งมาแล้วเชื่อดิ
มาเผื่อมันก็อยู่ใกล้แล้ว
นี่ไงตามด้วยโอดินตาม
ใช่ไปเนี่ยสัตว์
อยู่ไกลอยู่ไกลที่เดิม
ด้วยโอดิน
ให้รู้ว่าชุบแล้ว
ไม่กูว่าต้องมีตัววิ่งกูว่าต้องมีตัววิ่งมา
ถ้าเกิดมีคายเสียตรงนี้มาเสา
เผลอๆตี้อื่นด้วยเผลอๆตี้อื่นด้วย จะ ดูในอู่มีรถป่ะ นั่นไง
ตรงไหน
กลางทุ่งกลางทุ่ง เลยป้อมเห็ดไปหน่อยนึงอ่ะ
โหมันยืนบนอันเนี้ยเลย
ยังให้ไปเอาน้อยหนา ไปเอาน้อยหนามากินดีกว่า
มายืน
อ๋อไอ้บนไอ้นู่นขาวตัวต้นไม้เห็นไหม
กู กูวิ่งไปป้อมเห็ดดีกว่ากูวิ่งไปป้อมเห็ดอย่าเพิ่งยิงนะ
นิ่งเลยอ่ะ ไอ้นิ่งๆเลยนะตัวหนึ่งอะไม่เขานะ
เออเดี๋ยวกูวิ่งป้อมเห็ดก่อน
ไอ้มันยืนนิ่งเลยช่วยเคาะได้นะตัวเดียวมันเล่นกันในเม็ดเดียวยืนนิ่ง
มันมองเห็นได้มีเราวิ่งไปหมด เอ้ยเราวิ่งไปหมดได้เลยนะวิ่งไปหมดเลยอะ
เออวิ่งไปเลยเราวิ่งไปเลย น่าจะตีที่รถนั่นแหละ มันน่าจะยิงบ้าน มีโคอนเทนเนอร์ให้เล่นด้วย อ๋อเห็นแล้วโอ้โหไกลไกลจัดอยู่200-300 เมตรอะ เฮ้ยนอน
มึงยิงเด็กวิ่งอยู่
นอนว่ะมันนอนว่ะเมื่อกี้ มึงเจ็บสักนัดดิเชี่ยกูจะได้ซ้ำ เออยิง โหมันมีต้นไม้บัง
ถ้ามันยิงใครน็อกวะ
รอมันน็อกรอมันน็อก
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอ้ยสองตัวเลยนั่นน่ะเอาปะ
ขวาน็อกอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ที่ขวาน็อกอะ
ไอ้สามตัวเลยนะมันเล่นฉีก ทั้งแถบเลย
เห็นแล้ว3ตัวเห็น
เอาคอสักตัวหนึ่งไหมเนี่ย
ไม่ต้องมันตีบ้านอยู่อย่าพึ่ง
เฮ้ยเราเนียนไปเนียนเข้าไปอีกไหมเราเนียนเข้าไปอีกไหม
มันลงมันลงมันวิ่งลงมันวิ่งลงแล้ว เนียนไปอีกตามเลยมันลงแล้วมันลงบ้านแล้ว
วงเราอยู่นอกวง
มันตีบ้านน็อกอยู่ บ้านนี้ วิ่งชิดมันเลย
มันวิ่งตามเนินเต็ม
มันกำลังแจมอยู่
บนเนินอะ
ขึ้นเนินแทนมันเลยนะ เนี่ยสัวกันจะหมดอยู่แล้ว4ตัว เฮ้ยนี่ไงหลังบ้าน น็อกน็อกน็อกหลังบ้านน็อก
ป้าเปิดได้
กูวิ่งให้ไหมกูวิ่งเข้าบ้านนี้ให้ไหม ดูให้หน่อยดูให้หน่อยกู
มันฉีกขวามันฉีกขวาชิดชิด
ไปดิไปดิ
ในบ้านเจ็บโอ้วิ่งชิดเลย เหลือ2ตัวในบ้าน เมื่อกี้โผล่ประตูมาล็อกประตูได้ปะ
ตรงการขึ้นดาดฟ้า
กูวิ่งไปเติมนะ
เสียงเคาะมาไว้เฮีย
ปะ อยู่ในห้องใช่ปะในห้องใช่ปะ
ไม่ วันกูโยน
วิ่งอยู่ในห้องปาแฟด โดน
ไปดับดู
เหลืออีกตัวหนึ่ง กูเนียนในห้องนะ
อุ้ย เจ็บเนี่ย
เจ็บ ไอ้เหี้ยนอกบ้านอีก เออสนับสนุนหมดเลยสี่ตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงหัวจากไหนวะ
ในบ้านประตู
มันมี4 ตัว
มันมีสโมกอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้สัตว์
ไม่รู้มันสวนกลับไปยิงไง
สนับสนุนสี่ตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยมันยิงทะลุสโมกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนั้นเจ็บมากเลย
ตั้งเขาทุกเม็ดเลยอ่ะ
ฟุก
ตัวนี้มีคูณหกกับปากหลามอะ กล่องแตก
ฟูจัดเลยเฮีย
ว่า เฮ้ยกล่องแตกเหรอ
รู้จัก เจนรงค์ทีเฮดเปล่า
เฮ้ยคูณแปดเหลือ
เฮ้ยรถเหมือนจะหมุนเลย
มีคูณไกลๆปะ
เนี่ยคูณแปดสม
อย่างคุณแปดเลย
เอา ไหนอยู่ไหน
ตกหน้าบ้านประตูอะ
หน้าบ้านประตู ไหนวะโอดินเก็บแล้วใช่ปะ
ไม่เจอเนี่ยข้างนอกก็ได้ข้าง
เนี่ยต้องผมเนี่ยต้องผมเนี่ย
นอกก็มีนี่ข้างนอกก็มีเนี่ยคูณแปด
รีบนะ
อยากเล่นหินกับมึงอะ
แต่ว่าพี่คุณหกตัวไหนวะ
คูณหกอยู่ใส่อะไรไม่เดียวอะ
ไม่รู้ว่ะอยู่ซ้ายไม่เห็น กูเห็นแต่ห้องน้ำกูล็อกอยู่ โอ้ไม่มีเน็ตไม่มีสโมกอะไรเลย
โอ้ศพมีเนตบาน
เออ
เดี๋ยวอยู่ไปก่อน พอใกล้มุฟแล้วค่อยเทรด
ไอ้นี่
มอไซค์จอดที่เดียวกันเข้าห้องน้ำ น็อก มอไซค์มาเติม ห้องน้ำน็อกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง
กูระวังโดนหลังนะห้องน้ำเห็นมึงนะ
กำลังกลับ
ไม่มึงเล่นตรงนั้น
ไม่มันมีที่หนึ่งขึ้นบนเขามาพี่อู
แค่
พี่อูเราต้องไปชิดเนินเหรอ
สองปะ
ต้องชิดเนินเนี่ยเล่น
จะมูฟแล้ว ห้องน้ำอยู่ในวงหรือเปล่าวะอยู่อ่ะ
มีอีกหนึ่งตัว
ห้องน้ำมูฟแล้ว
อีกนี่เด็ก ตัวนี้นี่มีอีกเนี่ย
ห้องน้ำมันมูฟ
ต้องใส่ยางมันแตกยังไงวะ
มาร์คสองกูมีอีกนะ
กูเก
โอดินมาร์คสองเยอะเลย
็บเน็ตแบบ
พี่อูขับไม่ได้วะผมวิ่งไป
โอดินเราเคลียร์ขวาก่อนนะโอดิน เราเล่นแค่ร่องถนนก่อนนะไม่ต้องขึ้นน่ะยังไม่ต้องรีบขึ้นโอดิน
คือมันบวกกันที่เขาอยากขึ้นไปงัดก่อน
ดูหลังให้เคลียร์ก่อน
ไอ้โอดินมาเซียไปจอดตรงมึงมาเซียจอดตรงมึง
มีรถวิ่งมามีรถขี่มา
มันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหไม่ไกลสัส
มึง โดนตรงนี้ยิงต่อ
โห
ไอ้ดาบเสียงรอดไปอีกเยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เล่นรถได้นะน่ะ
มาร์คสองมาร์คสี่มุฟมาร์คสี่มุฟแล้วไม่จะมาเอากูครับ สนุนหกไอ้เหี้ย
จงสนับสนุนต่อไป
<laughs> ไอ้เกมมาร์คสี่มีมาร์คสี่มี ที่มันยิงกูตรงเนี้ยตัวนึง
มันน่าจะค่อยๆเดินมา
รู้แล้ว
เออมันน่าขอบวงแน่ตัวดำนะดำเมี่ยมเลยสัตว์ทองเนียนด้วย
กูยิงไปตัวหนึ่งแล้ว
ไม่ให้มาร์คสี่แบบไม่ตายไงตัวที่มันยิงกูอะ
ใช่เหรอคนละชื่อเหรอ
เออคนละชื่อ
มันยังอยู่ไว้ในสมอง
ไม่มีถ้าในสโมกก็ต้องตายแล้วดิ
มันปั๊มยาอยู่ปะวะ
ดูคิวสี่แต่มันอยู่ตรงกูอะตัวนึง
เนี่ยเป็นกล่องหมดแล้ว
เออซูมเนี่ยเออไอ้ที่
ก็
ศพ
ดำนี่แหละไอ้ที่ดำนี่แหละ
ตัวที่
เพิ่งร่วงมา
กูยิงไง
วันนี้มันเจอตี้นาเซียวะนาเซียขาวะ
ไอตัวนั้นตัวไกลมันยิงผม
ไอ้ที่ดำมายิงมึงกูเห็นอยู่
Infinite power.
เฮ้ย
เก็บไปยังดับตัวนึงน็อกเฉย
ไหน
น็อก